ที่เรื่องนี้เอาใจกันบ้าง คนหิวยามดึกเป็นไหมคะ
เป็นทุกวัน
เป็นบ่อยมาก
เนาะพอดึกๆว่าอยู่ในท้องร้องทุกทีเลย
ทุกคืน
คนจะเลิกงานตอนดึกๆ หรือหิวตอนดึกๆ ต้องไปร้านนี้เขาบอกเป็นขวัญใจเลยนะคะ ลูกค้าต่อคิวยาวเลย
ร้านไหน
นี่มามา
อร่อยมาก
นอนเหรอเนี่ย <chuckles>
นี่
ใส่ชุดนอนมาเพราะดึกแล้ว
โอ้ คือกินปุ๊บพร้อมนอน ร้านก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกค่ะ ย่านงามวงวาน คือจริงๆเขาไม่ได้มีชื่อแซ่อะไรหรอก แต่มันเป็นคำที่คนเขาเรียกกัน
ครับ
เออ
เป็นลักษณะเหมือนเป็นร้านรถเข็นน่ะ
เออ
อืม
แล้วเวลามามันก็จะมีเสียงเคาะแบบป๊อกป๊อกป๊อกมา
ป๊อกป๊อกอ๋อนึกว่าใช้ครก <chuckles> ป๊อกป๊อกป๊อก
<laughs> ก็เลยเรียกก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกโอ้โหลูกค้าเยอะมากเลยคุณผู้ชม
เออ
เนี่ยคืออย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นี่เมนูอะไรบะหมี่นะ นี่บะหมี่บะหมี่แห้ง
บะหมี่ บะหมี่แห้งเหรอ?
เส้นดูดีอ่ะหมูแดงอ่ะใส่เข้ามา
หมูแดงลูกชิ้นเกี๊ยว
อ่ะโอ้ยต้นหอม
โอ้ขายดี
ซุปซุปเหลืออืมตักน้ำซุปใส่
เออแล้วปรุงได้ตรงนั้นเลย
ครับ
ครับ
เสร็จสรรพเลยนะคะ จุดนี้ที่เราไปถ่ายเนี่ยที่คุณบรชตะลงไปพูดคุยคือตรงงามวงวานหน้าห้าง
อ่
อา
เดอะมอลล์งามวงวาน
า
ช่วงเวลาตอนนั้นกี่โมงรู้ไหม
กี่โมง
ตีหนึ่งนะ
ตีหนึ่ง
โอ้โฮ
คนยังเยอะอยู่เลยอ่ะเออ
ถึงใส่ชุดนอนมาไง โอ้คนเยอะจริงๆค่ะ ขนาดเราจะคุยกับคุณป้า
น่ากิน
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านชื่อป้าบุญส่งอ่ะ คุณบอลยังต้องแบบให้คุณป้าทำไปด้วยคุยไปด้วยอ่ะ
เออ
อืม
เอาไมค์เอียงจ่อป้าเลย ป้าบอกแบบนี้ขายมานานสิบกว่าปีแล้ว
อื้อหือ
ก็จะมีขายอยู่สองจุดสองช่วง ช่วงห้าโมงเย็นจะอยู่แยกพงเพชร แล้วก็ช่วงห้าทุ่มเนี่ยจะขยับมาตรงนี้นั่นแหละ หน้าห้างเดอะมอลล์งามวงวานแล้วขายถึงตีสอง วันๆได้ขนาดไหนอะคะป้า ขายได้กว่าสองร้อยชามเลยนะคะ
ตรงนี้เริ่มห้าทุ่มครับห้าโมงเย็นที่พงเพชรค่ะ
อ๋อลูกค้าเนี่ยจะเริ่มมาต่อคิวตั้งแต่กี่โมงป้า
ก็บางทีเขาก็มาก่อนป้าเขามารออะค่ะ
อ๋อ ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเส้นประเภทไหนครับที่เขาสั่งกันเยอะๆบะหมี่เกี๊ยว
เป็นบะหมี่เกี๊ยวจ้ะ ค่ะ
ต้องทำไปคุยไป
อืม
เพราะว่าลูกค้ารออยู่นะ ฝั่งของลูกค้ากันบ้างที่มารอคิวค่ะ เขาบอกเลยว่ามากินครั้งแรกติดใจ ครั้งต่อมาต้องพาเพื่อนมากินด้วย ลากเพื่อนมาเลย เคยมาครั้งหนึ่งเขาบอกต่อคิวนานที่สุดอะหนึ่งชั่วโมง
เออ
กว่าจะได้กินแต่ก็สู้เพราะของป้าอร่อยแล้วก็ถูกจริงๆค่ะ
ประมาณสองสามครั้งแล้วครับ
อ๋อทุกครั้งก็คือจะเลิกงานแล้วก็คือมากินอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่หรือถ้าไม่เลิกงานก็คือจะไปแบบไปที่อื่นแล้วก็จะแวะมาที่นี่กิน
อ๋อทำไมถึงแบบต้องมาต่อคิวกินก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ยครับ
กินครั้งแรกแล้วอร่อยอร่อยเลยแล้วก็มันรู้สึกว่าเออมันไม่เหมือนก๋วยเตี๋ยวที่อื่นจริงๆอ่ะ
เคยยืนรอต่อคิวนานที่สุดนี่นานขนาดไหนครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ใช่
ก็รอ
ราคาชามละ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชมอิ่มเลยนะคะ แล้วอร่อยมาก แล้วจะบอกว่าตอนนี้ป้าบุญส่งก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเนี่ยดังแล้วนะเขามีรีวิวในโลกออนไลน์หลายคนตามมาจากในโลกออนไลน์
เออ
โอ้โห
เนี่ยแหละ
โอ๊ย แล้วดูตอนเขานั่งกินนี่คือไม่เหมือนร้านอื่นเลยนะ
มันได้อะ
เนาะเป็นเอกลักษณ์ดี
เออ
มันได้อารมณ์นะ
ดึกใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดึกนี้เจอกันคุณป้า
เออได้เลยตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะคะ
<laughs> อ่ะ ครับ